วันนี้อ้าวผมมาลงพื้นที่ครับตรงนี้นะครับ ที่นะฮะยี่สิบห้าไร่ครับยี่สิบห้าไร่นะครับ แยกบ้านม้าครับ แยกบ้านม้า ตอนนี้กำลังรื้อถอนอยู่เห็นเห็นไหมฮะกำลังรื้อถอนอยู่นะครับ อ่ายี่สิบห้าไร่กว่าๆนะครับสองฝากฝั่งนะฮะ เป็นที่เจริญมากครับ ก็นี่ฮะเนี่ยที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าครับ อ่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะบ้านม้านะครับ แล้วก็เป็นอิซูซุนะครับ อ่าสองฝากฝั่งเลยนะครับ นี่ท่านใดที่นี่ก็ถนนนะฮะรามคำแหงครับ ถนนรามคำแหงครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ติดโรงเรียนนานาชาติครับ นั่นคือโรงเรียนนานาชาตินะครับ โรงเรียนนานาชาตินะฮะ อ่าที่ของเราก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อ่ายี่สิบห้าไร่นะฮะ อ่ะ แล้วที่นะฮะตอนนี้กำลังจะ กำลังจะรื้ออยู่อ่าเดี๋ยวผมพาไป ดูข้างในนิดหนึ่งครับ ครับก็อ่าเดี๋ยวผมเดินไปข้างในนะฮะ เป็นบิ้กซีเก่าครับ เป็นบิ้กซีเก่านะฮะ ที่เจริญมากนี่ก็รถไฟฟ้าเนาะ เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน บ้านม้าครับ รถไฟฟ้าใต้ดินบ้านม้า ตอนนี้ ด้านในก็กำลัง รื้อถอนอยู่นะครับรื้อถอนอยู่นะฮะตรงนี้เจริญมาก อ่ะท่านใดที่สนใจนะครับ ที่ตรงนี้นะฮะ อ่าติดต่อโดยตรงเลยครับ กับผมนะฮะโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ อืมตอนนี้ก็ให้ดูวิดีโอพอสังเขปก่อนว่าที่มันสวยขนาดไหนที่ตรงนี้นะ ให้ดูเลยนะครับ ด้านหลังติดคลองเลยครับ ด้านหลังติดคลองเลยนะครับ อ่า ด้านหลังติดคลองเลย อ่า โน่นเห็นไหมฮะ กำลังทำการรื้อถอนอยู่นะครับ เห็นไหมครับกำลังรื้อถอนอยู่นะฮะอ่ะ ผมคงจะไม่เข้าไปข้างในอันตรายครับ ก็ขอไลฟ์สดเพียงด้านนอกให้ดูว่าที่ตรงนี้นะครับจำนวน ยี่สิบห้า ไร่กว่าๆนะครับ อยู่ที่ อ่า รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบเก้าครับ ติดโรงเรียนนานาชาติ หรือเรา เรียกกันครับ แยกบ้านม้า แยกบ้านม้านะครับ เลยลำสาลีมาหน่อยเดียวครับ น่าจะเลยลำสาลีมาประมาณหนึ่งกิโลครับ ซ้ายขวานะครับ ก็เจริญครับซ้ายขวา ทางขวามือผมเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือผมก็ อ่าเป็นบริษัทนะฮะ อีซูซุครับที่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ใครได้เป็นเจ้าของนี่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทำเลดีมากครับอ่ะเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ โทรมาพูดมาคุยกันหรือสอบถามได้นะฮะ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ สวัสดีครับ